สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับ Teacher Puntiwa อีกแล้วนะคะ ในคาบเรียนวิทยาศาสตร์ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องความสำคัญของดวงอาทิตย์ที่มีต่อสิ่งมีชีวิตบนโลกนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียน เราต้องไปลับสมองก่อนค่ะ สิ่งที่เราต้องเตรียมในการลับสมองนะคะ 1. สมุด 2. ดินสอ ดินสอต้องให้แหลมนะคะ 3. ยางลบ และ 4. ไม้บรรทัดค่ะ เมื่อเราเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้ว เรามาเริ่มเขียนกันเลยค่ะ อันดับแรกนักเรียนเขียนวันที่นะคะ วันที่วันนี้วันที่ 20 นะคะ เขียนวันที่ 20 เขียนวันที่เสร็จแล้วต่อไปคือเดือนนะคะ เดือนนี้เดือนมกราคม นักเรียนสะกดให้ถูกนะคะ เขียนให้สวยด้วยนะคะ มกราคมค่ะ ต่อมาเป็นพศนะคะ นักเรียนเขียนให้สวยนะคะ พศ 2564 ค่ะ ต่อไปตีเส้นปิดนะคะ ตีเส้นปิดใต้บรรทัดที่เขียนวันที่นะคะ เสร็จแล้วเขียนครั้งที่ค่ะ ครั้งที่คอควายจะอยู่ตรงกับมอม้าของเดือนนะคะ คาบเรียนนี้เป็นครั้งที่ 6 ค่ะ เมื่อเขียนเสร็จแล้วอย่าลืมอะไรคะ เก่งมากเลยค่ะ อย่าลืมตีเส้นคู่นะคะ ครั้งที่ต้องตีเส้นคู่ค่ะ เขียนครั้งที่เสร็จแล้วต่อไปเป็นอะไรคะ เก่งมากค่ะ ต่อไปเป็น 1-3 นะคะ ก็คือข้อนั่นเอง ยังจำได้อยู่นะคะ เก่งมากเลยค่ะ เราเตรียมขั้นตอนการลับสมองเสร็จแล้ว เรามาเริ่มข้อที่ 1 กันเลยค่ะ ข้อที่ 1 มนุษย์นำสิ่งใดจากดวงอาทิตย์มาใช้ประโยชน์กอไก่ พลังงานแสงและพลังงานความร้อน ขอไข่ พลังงานแสงและพลังงานเสียงค่ะ ข้อ 2 ถ้าไม่มีดวงอาทิตย์จะส่งผลอย่างไรต่อสิ่งมีชีวิตบนโลกกอไก่ สิ่งมีชีวิตจะมองไม่เห็น ขอไข่ สิ่งมีชีวิตไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ ข้อที่ 3 ดวงอาทิตย์มีความสำคัญต่อพืชอย่างไรกอไก่ พืชใช้แสงจากดวงอาทิตย์สร้างอาหาร ขอไข่ พืชใช้แสงจากดวงอาทิตย์ในการหาอาหารค่ะ เสร็จแล้วเรามาเช็คคำตอบกันค่ะ ถ้าถูกให้นักเรียนติ๊กเครื่องหมายถูก และถ้าผิดให้นักเรียนกากบาทหลังข้อที่ผิดนะคะ ข้อที่ 1 มนุษย์นำสิ่งใดจากดวงอาทิตย์มาใช้ประโยชน์ ข้อนี้ตอบกอไก่นะคะ พลังงานแสงและพลังงานความร้อนค่ะ ข้อ 2 ถ้าไม่มีดวงอาทิตย์จะส่งผลอย่างไรต่อสิ่งมีชีวิตบนโลก ตอบข้อขอไข่ ไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ ข้อ 3 ดวงอาทิตย์มีความสำคัญต่อพืชอย่างไร ข้อนี้ตอบกอไก่นะคะ พืชใช้แสงจากดวงอาทิตย์สร้างอาหารนั่นเองค่ะ ต่อไปเราจะมาเข้าสู่เนื้อหากันนะคะ นักเรียนรู้ไหมคะว่า แสงอาทิตย์นั้นมีประโยชน์ต่อมนุษย์ สัตว์ และพืชต่างๆ อย่างไรบ้าง เรามาหาคำตอบกันเลยค่ะ
ประโยชน์ต่อมนุษย์และสัตว์คือ ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย ทำให้มนุษย์และสัตว์มองเห็นสิ่งต่างๆรอบตัวเพื่อที่จะสามารถดำรงชีวิตได้ สำหรับประโยชน์ต่อพืช คือ พืชต้องอาศัยแสงจากดวงอาทิตย์ช่วยในการสร้างอาหาร โดยวิธีการสังเคราะห์ด้วยแสงเพื่อการเจริญเติบโต และนอกจากดวงอาทิตย์จะให้ประโยชน์แล้ว ก็ยังให้โทษด้วยนะครับน้องๆ อย่างเช่น แสงจากดวงอาทิตย์จะเป็นอันตรายต่อผิวหนังของเรา ถ้าเราได้รับแสงแดดแรงๆ ดังนั้นน้องๆก็ควรจะกางร่มเพื่อป้องกันแสงแดดนะครับ นอกจากนี้โดยปกติแล้วน้องๆไม่ควรมองดวงอาทิตย์หรือแสงแดดในช่วงกลางวันที่ส่องจ้าด้วยตาเปล่า เพราะจะทำให้เกิดอันตรายต่อดวงตาอาจทำให้ตาบอดได้ เรามาดูกันนะครับ ว่าพลังงานความร้อนและพลังงานแสงจากดวงอาทิตย์นั้นให้ประโยชน์อะไรแก่เราบ้าง เรามาเริ่มกันที่พลังงานความร้อนจากดวงอาทิตย์กันก่อนเลยครับ
แม่คะ ทำไมแม่ต้องเอาผ้าที่ซักแล้วไปตากไว้กลางแดดด้วยล่ะคะ ก็เพราะว่าการนำผ้าไปตากแดด จะช่วยทำให้ผ้าของเราแห้งเร็ว อีกทั้งยังเป็นการฆ่าเชื้อโรคด้วยนะลูก เป็นประโยชน์ของพลังงานความร้อนจากดวงอาทิตย์ยังไงล่ะจ๊ะ เอ๊ะถ้าอย่างนั้นนอกจากการตากผ้าแล้ว ความร้อนจากดวงอาทิตย์ยังมีประโยชน์อย่างอื่นอีกไหมคะ มีสิจ๊ะลูก ลูกเห็นกล้วยที่ตากไว้ด้านข้างไหม เห็นค่ะ แต่กล้วยนั้นใกล้จะสุกแล้วไม่ใช่หรอคะ แม่เอาไปตากแดดทำไมคะ ก็แม่กลัวว่ากล้วยจะสุกหมดแล้ว เราสามคนพ่อแม่ลูกทานกันไม่ทัน แม่จึงนำไปตากแดดเพื่อถนอมอาหารยังไงล่ะลูก ทำให้ได้กล้วยตากที่เก็บไว้กินได้นานขึ้นยังไงล่ะจ๊ะ แล้วถ้าเรานำปลามาตากจะเป็นการถนอมอาหารด้วยไหมคะแม่ เป็นสิจ๊ะลูก อย่างปลาสลิดทอด ปลาช่อนทอดที่ลูกชอบทานยังไงล่ะจ๊ะ แล้วก็ยังมีปลาหมึกตากแห้งที่แม่ใส่ในแกงจืดด้วยนะ นอกจากนี้แสงแดดก็ทำให้เราอบอุ่นด้วยใช่ไหมคะ ใช่จ้ะลูก ไม่ใช่แค่ให้ความอบอุ่นอย่างเดียวนะ ในช่วงเช้าแสงแดดอ่อนๆจะทำให้ลูกได้รับวิตามินดีอีกด้วยจ้ะ พลอยเข้าใจแล้วค่ะ ว่าทำไมคุณครูถึงให้เด็กๆออกมาออกกำลังกายในตอนเช้า ก็เพราะแสงแดดมีประโยชน์อย่างนี้นี่เอง
นักเรียนรู้แล้วใช่ไหมคะว่าดวงอาทิตย์เป็นสิ่งสำคัญต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตบนโลกนี้ และเป็นแหล่งพลังงานที่สำคัญของโลกเราด้วยนะคะ จากภาพเป็นการแผ่รังสีความร้อนจากดวงอาทิตย์มายังโลก ดวงอาทิตย์แผ่พลังงานแสงและความร้อนมายังโลก ทำให้สิ่งมีชีวิตบนโลกได้นำพลังงานแสงและความร้อนมาใช้ประโยชน์เช่น ทำให้ร่างกายอบอุ่น ช่วยในการสร้างอาหาร ช่วยในการมองเห็นของสิ่งมีชีวิต และทำให้เกิดวัฏจักรของน้ำค่ะ วัฏจักรของน้ำ พลังงานความร้อนจากดวงอาทิตย์ ทำให้แหล่งน้ำเกิดการกลายเป็นไอ แล้วเกิดการหมุนเวียนเป็นวัฏจักรของน้ำ ให้สิ่งมีชีวิตบนโลกได้รับประโยชน์จากน้ำค่ะ ต่อมานะคะ เป็นภาพของการสังเคราะห์ด้วยแสงและโซ่อาหาร พลังงานแสงจากดวงอาทิตย์ ช่วยในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืช โดยเปลี่ยนพลังงานแสงให้เป็นพลังงานเคมี ที่สะสมอยู่ในอาหารที่พืชสร้างขึ้นมา และสัตว์เป็นสิ่งมีชีวิตที่สร้างอาหารเองไม่ได้นะคะ จึงจำเป็นต้องกินพืชและสัตว์ด้วยกัน กินกันเป็นทอดๆต่อๆกันมา จึงเรียกว่าห่วงโซ่อาหารนั่นเองค่ะ นี่คือภาพของหมึกตากแห้งนะคะ พลังงานแสงและพลังงานความร้อนจากดวงอาทิตย์ ช่วยให้น้ำในหมึกกลายเป็นไอ และหมึกแห้งในที่สุด ซึ่งเป็นวิธีการถนอมอาหารที่มนุษย์นำมาบริโภคได้ค่ะ และนี่คือแผงโซลาร์เซลล์นะคะ การผลิตกระแสไฟฟ้าจากเซลล์สุริยะ พลังงานแสงจากดวงอาทิตย์ ช่วยในการผลิตกระแสไฟฟ้าจากเซลล์สุริยะ ให้เป็นพลังงานไฟฟ้า ซึ่งสามารถนำพลังงานไฟฟ้ามาใช้ในครัวเรือนได้ค่ะ
แผงโซลาร์เซลล์คืออะไรคะพ่อ
แผงโซลาร์เซลล์เราจะเรียกอีกอย่างว่าเซลล์สุริยะ มีหน้าที่เปลี่ยนพลังงานความร้อนให้เป็นพลังงานไฟฟ้าจ้ะลูก ตอนนี้บ้านเรามีแผงโซลาร์เซลล์แล้ว อีกหน่อยบ้านของเราคงจะประหยัดค่าไฟฟ้าได้อีกเยอะเลย เพราะเราได้ใช้ประโยชน์จากพลังงานแสงอาทิตย์ยังไงล่ะจ๊ะ
แล้วประหยัดได้ยังไงล่ะคะ
ประหยัดเพราะพลังงานแสงอาทิตย์ได้มาฟรีจากธรรมชาติ แล้วนำมาใช้ได้สะดวกที่สุด เพราะเป็นพลังงานไฟฟ้าที่ได้มาโดยตรง
โอ้โห ดีจังเลยค่ะพ่อ แล้วมีที่ไหนบ้างคะที่ผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ได้เหมือนบ้านเรา
ผลิตได้ทุกที่ที่มีแสงอาทิตย์ส่องถึงเลยล่ะจ้า แถมยังไม่ก่อให้เกิดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะ
นักเรียนทราบไหมคะว่าเกลือที่เราบริโภคอยู่ทุกวันนั้น เราต้องอาศัยพลังงานความร้อนจากดวงอาทิตย์ในการผลิตจึงจะได้เป็นเกลือให้เราบริโภคอยู่ทุกวันนี้
แล้วเขามีวิธีการทำเกลืออย่างไรคะพ่อ
เริ่มแรกเลย พื้นที่ที่เราจะทำนาเกลือจะต้องอยู่ใกล้กับชายทะเล
เพราะอะไรถึงต้องอยู่ใกล้กับน้ำคะ
ก็เพราะว่าจะสะดวกในการปล่อยน้ำเข้าไปในนาเกลือจ้า และหลังจากเตรียมพื้นที่เสร็จ ชาวนาเกลือจะปล่อยน้ำเข้าสู่นาเกลือ และปล่อยทิ้งไว้ประมาณ 5-7 วัน เพื่อให้แดดเผาจนกระทั่งเกลือจะกลายเป็นเม็ดจ้า
พอเกลือกลายเป็นเม็ดแล้ว ชาวนาเกลือจะเก็บเลยหรือเปล่าคะ
ยังเก็บไม่ได้หรอกจ้า แต่ชาวนาจะใช้ลูกกลิ้งกลิ้งทับเกลือให้แตกก่อน และหลังจากนั้นเขาจึงเก็บเกลือจ้ะลูก โดยสรุปแล้วการผลิตเกลือจะต้องใช้แสงแดดตั้งแต่เริ่มแรก จนกระทั่งเกลือเป็นเม็ดเลยล่ะลูก
แล้วเขาใช้ระยะเวลาในการทำเกลือนานไหมคะ
ประมาณ 4-5 เดือนลูก แต่ถ้าฝนตกหรือน้ำท่วม ระยะเวลาในการผลิตเกลืออาจจะต้องมากขึ้น
นักเรียนพอจะทราบแล้วใช่ไหมคะว่าดวงอาทิตย์มีประโยชน์และทำหน้าที่อะไรบ้าง โลกได้รับพลังงานแสงและพลังงานความร้อนจากดวงอาทิตย์ ช่วยให้สิ่งมีชีวิตบนโลกสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ โดยพลังงานแสงและพลังงานความร้อนจากดวงอาทิตย์มีความสำคัญต่อสิ่งมีชีวิตบนโลก เช่น ใช้ในการสร้างอาหารของพืช ช่วยให้มนุษย์มองเห็นสิ่งต่างๆ และทำให้เกิดวัฏจักรของน้ำค่ะ สำหรับคาบเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ก็ใกล้หมดเวลาลงแล้ว นักเรียนทราบแล้วใช่ไหมคะว่าดวงอาทิตย์มีความสำคัญต่อโลก และสิ่งมีชีวิตบนโลกมากมายมหาศาลเพียงใด ดวงอาทิตย์เป็นแหล่งพลังงานสำคัญของโลก โดยดวงอาทิตย์แผ่พลังงานแสงและพลังงานความร้อนมายังโลก เมื่อพลังงานความร้อนผ่านเข้ามายังโลก ชั้นบรรยากาศและพื้นผิวโลกจะดูดพลังงานความร้อนไว้ ทำให้อุณหภูมิของโลกระหว่างกลางวันกับกลางคืนไม่แตกต่างกันมากนัก สิ่งมีชีวิตต่างๆ จึงสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ นอกจากนี้พลังงานความร้อนจากดวงอาทิตย์ยังทำให้เกิดการกลายเป็นไอของน้ำบนพื้นผิวโลก จากแม่น้ำ ลำธาร คลอง หนอง บึง ทะเล และมหาสมุทรเกิดการหมุนเวียนเป็นวัฏจักรของน้ำ พลังงานแสงเป็นต้นกำเนิดของพลังงานเคมีที่มีสิ่งมีชีวิตต่างๆนำไปใช้ในการทำกิจกรรมต่างๆของชีวิต โดยพืชเป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถดึงพลังงานแสงมาใช้ในการสังเคราะห์ด้วยแสง โดยเปลี่ยนพลังงานแสงให้เป็นพลังงานเคมีที่สะสมอยู่ในอาหารที่พืชสร้างขึ้น สัตว์เป็นสิ่งมีชีวิตที่สร้างอาหารเองไม่ได้ จึงต้องกินพืชและกินสัตว์ด้วยกันเองต่อกันเป็นทอดๆ เพื่อให้เกิดการถ่ายโอนพลังงานเคมีที่นำไปใช้ในการทำกิจกรรมต่างๆของชีวิต เรียนเสร็จแล้วเรามาลองทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 การที่เรามองเห็นสิ่งต่างๆรอบตัวเรา เป็นการใช้ประโยชน์จากดวงอาทิตย์ในด้านใด 2. นักเรียนได้รับพลังงานความร้อนและแสงจากที่ใด ข้อ 3 ดวงอาทิตย์มีความสำคัญต่อสิ่งมีชีวิตบนโลกอย่างไร ข้อ 4 มนุษย์นำสิ่งใดจากดวงอาทิตย์มาใช้ประโยชน์ และข้อที่ 5 นะคะ หากไม่มีดวงอาทิตย์จะส่งผลกระทบอย่างไรต่อสิ่งมีชีวิตบนโลก ข้อที่ 1 การที่เรามองเห็นสิ่งต่างๆรอบตัวเรา เป็นการใช้ประโยชน์จากดวงอาทิตย์ในด้านใด ข้อนี้ตอบด้านพลังงานแสงนะคะ ข้อที่ 2 นักเรียนได้รับพลังงานความร้อนและแสงจากที่ใด คำตอบนะคะ ส่วนใหญ่ได้รับพลังงานความร้อนและแสงจากดวงอาทิตย์ ข้อ 3 ดวงอาทิตย์มีความสำคัญต่อสิ่งมีชีวิตบนโลกอย่างไร ข้อนี้ตอบว่า ดวงอาทิตย์เป็นแหล่งพลังงานสำคัญของโลก ข้อ 4 มนุษย์นำสิ่งใดจากดวงอาทิตย์มาใช้ประโยชน์ คำตอบข้อนี้ก็คือ พลังงานแสงและพลังงานความร้อนค่ะ ข้อ 5 หากไม่มีดวงอาทิตย์จะส่งผลกระทบอย่างไรต่อสิ่งมีชีวิตบนโลก คำตอบก็คือไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นะคะ สำหรับคาบวิทยาศาสตร์ก็ได้หมดเวลาลงแล้ว ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ